ขยะก็เป็นปัญหาใหญ่ของกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาที่พูดถึงความยั่งยืนในอนาคตด้วย ปัจจุบันเราใช้ไอ้หลุมฝังกลบเนี่ยเป็นจำนวนมาก ผมว่าสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณขยะทั้งหมด ซึ่งวิธีนี้มันไม่ sustainable หรือมันไม่ไม่ไม่ยั่งยืนอ่ะงั้นการแยกขยะเดี๋ยวว่าประชาชนพูดมานานแล้วว่าอยากจะแยกขยะ เพราะว่าถ้าแยกขยะปุ๊บเนี่ยมันทำให้ขยะเนี่ยมันเป็นมีคุณค่าขึ้นเลย เอาขยะที่เปียกซึ่งทำให้เกิดการเน่าเหม็นออกจากขยะทั่วไปขยะทั่วไปที่แห้งก็จะสามารถทำไปรีไซเคิลกลับมานำใช้ใหม่ได้สะดวกขึ้น แต่ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาคือประชาชนจำนวนมากเลยที่แยกขยะ แต่สุดท้ายแล้วกทมเอามารวมที่รถ ก็ทำให้ประชาชนหมดหวังนะผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องเริ่มเป็นกระบวนการจากต้นน้ำถึงปลายน้ำอย่างจริงจัง ต้นน้ำคือประชาชนแยก กลางน้ำคือกทม จัดเก็บแบบแยกด้วย และปลายน้ำคือมีการจัดการขยะที่แยกมาอย่างอย่างครบระบบ ที่ผ่านมาเราเสียเงินในการเก็บขยะทำความสะอาดบ้านเมืองเนี่ยปีละเกือบเป็นหมื่นล้านนะ แต่ที่เราเสียเงินในการศึกษาแค่ สี่พัน ล้าน บาทต่อปีอ่ะ มันเราใช้เงินกับขยะมหาศาลเลย จะทำไงให้เปลี่ยนขยะตรงนี้ให้เป็นทรัพย์สินให้ได้ ผมว่าวันนี้เป็นวัน เป็นวันประวัติศาสตร์นะ ต้องขอบคุณท่านบรรพรมแล้วก็ท่านผู้บริหารทุกท่านที่ร่วมมือกัน ผมว่าประวัติศาสตร์ที่เราจะเริ่มแยกขยะ แต่ว่าต้องเรียนว่าเราเริ่มแบบ ค่อยๆเป็นค่อยไปก่อน ก็คือต้องทำแบบจำลองก่อน ก็เลือกมาสามเขตใช่ไหมก็มีปทุมวัน พญาไทใช่ไหมแล้วก็หนองแขม ซึ่งมันจะมีรูปแบบแตกต่างกัน เช่นมีทั้งเป็นชุมชน ตลาดสด ออฟฟิศ เป็นคอนโด นะ แล้วก็พื้นที่อยู่ใกล้กับอยู่กลางเมือง เพื่ออะไร เพื่อทำแบบจำลองให้เรียบร้อยก่อนว่ารูปแบบที่ทำเนี่ยได้ผลดีไหม อย่างรถขยะเนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกัน เช่น พอมันวางตรงนี้ปุ๊บเนี่ย คนเก็บขยะบอกว่า บางทีมันเกะกะ เพราะว่าเขาต้องยืนข้างหลัง บางทีต้องมาแยกขยะ เขาจะมีอยู่หกถุงเนี่ย แยกซ้ายแยกขวา แต่เราก็เชื่อว่าถ้าแยกขยะเปียกออกมาแล้วเนี่ย การแยกขยะจะง่ายขึ้น จะเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยยังเป็นโปรโตไทป์ที่ต้องพัฒนาให้สมบูรณ์แบบ พอเรามั่นใจในสามเขต มันประมาณสิบเส้นทางนะ มั่นใจปุ๊บเนี่ยเราจะขยายผลได้เลย มันก็ขึ้นกับว่าไอ้สามโมเดลสามเขตตรงเนี้ยสำเร็จเร็วแค่ไหน พอสำเร็จเร็วปุ๊บเราก็จะสเกลต่อไป ต้องเรียนว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเอาจริงเอาจังครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วขยะมันก็มีปัญหาทั้งในแง่ของการก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก มีผลต่อภาวะโลกร้อน มีผลต่อต้นทุนในการจัดเก็บความยั่งยืนของเมือง ถ้าแยกขยะแล้วผมคิดว่าค่าใช้จ่ายจะลดลง มันค่าใช้จ่ายขยะที่ลดลง สิบล้านก็คือเงินที่ไปช่วยเด็กช่วยผู้สูงอายุได้อีกสิบล้าน มันก็คือเงินกองเดียวกันแหละถูกไหมแล้วเราเปลี่ยนขยะให้เป็นทรัพย์สินได้จัดการขยะให้มีคุณภาพมากขึ้น ผมคิดว่าทำได้แล้ว ทั้งโลกเขาทำกันแล้วนะผมว่าถึงเวลานี้ไม่มีเวลาไหนที่จะเหมาะกับเวลานี้แล้วนะก็ต้องเริ่มวันนี้แหละ แต่ว่าอย่างที่เรียนว่าต้องร่วมมือกันครับ ทั้งภาคเอกชนภาครัฐเอาจริงเอาจัง ไม่ใช่ทำแค่เอาหน้าวันนี้นะผมถูกป่ะคือไม่ใช่ทำแค่จัดอีเวนต์มันต้องทำให้ต่อเนื่อง แล้วก็ต้องตามจี้นะท่านปลัดท่านรองปลัด ต้องตามจี้ทุกอาทิตย์ ดูความก้าวหน้าต้องลงไปแก้ปัญหาอย่างจริงจังนะครับเดี๋ยวเรื่องขยะเราก็มีแนวคิดอีกมากมาย เช่น ปัจจุบันมันมีเวลาเอาขยะเราจะมาใส่ถุงดำมาวางทิ้งอยู่กองริมถนน แล้วก็ให้รถขยะมาเก็บใช่ไหมเราเห็นใช่ไหมปัจจุบันก็จะมีหมา มีสุนัข มีหนูมาแทะ พอฝนตกก็ชะลงไปที่ท่อระบายน้ำก็นี้กำลังคิดเป็นตะแกรงพับ เป็นที่ล้อมขยะมีฝาปิดจากประเทศญี่ปุ่น ก็ลองคิดดูถ้าอย่างเงี้ยปุ๊บก็คือเอาขยะมาวางในตะแกรงที่พับเก็บได้ ถึงเวลาเอาตะแกรงมาคลี่เป็นถังมีฝาเก็บ ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะเป็นแบบเป็นเหล็กจริงๆอ่ะอ่าก็จะทดสอบละนะหรือแม้กระทั่งพนักงานกวาดขยะ ปัจจุบันเนี่ยต้องมีถุงถุงดำแล้วก็กวาดใส่ถุง บางเขตมีถังขยะที่หิ้วไปด้วยลากไปด้วยเลย ก็ดีเพราะประชาชนสามารถทิ้งขยะลงถังนี้ได้ ก็ต้องปรับปรุงด้วย เพราะฉะนั้นการปรับปรุงมันไม่ใช่แค่ปรับปรุงแค่บางเรื่องมันต้องลงรายละเอียด ให้เข้าใจชีวิตของคนที่ดูแลพวกเราด้วย ติดอุปกรณ์ให้เขาติดอาวุธให้เขาเพื่อให้เขาทำงานได้อย่างสะดวกนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมที่เราเอาจริงเอาจังแน่นอนเรื่องการกำจัดขยะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะแล้วก็คิดว่าวันนี้เป็นประวัติศาสตร์สำคัญ ก็รับรองว่าจะเปลี่ยนรูปแบบการบริหารจัดการขยะให้ดีขึ้นได้ครับ ก็นี่อันนี้พูดถูกเลย ถามว่า incentive หรือว่าแรงจูงใจคืออะไร จริงแล้วมันก็มีหลายรูปแบบ เช่น ตอนนี้เรามีค่าเก็บขยะอยู่กำลังคิดอยู่ไปไม่ได้ไหมที่เราจะมีการออกแบบที่ว่าถ้าคนไหนแยกขยะอย่างจริงจังอาจจะลดอัตราค่าเก็บขยะให้ หรือว่าถ้าเกิดคุณแยกขยะมาอาจจะมีปุ๋ยหมักไปคืนให้ทุกเดือนใช่ไหมแล้วก็หรือไม่แค่ใครใครแยกขยะเรามีสติ๊กเกอร์ติดหน้าบ้านเลย ว่าบ้านนี้ร่วมมือในการพัฒนาเมืองให้ดีขึ้น ร่วมโครงการแยกขยะอย่างน้อยอาจจะไม่ใช่เป็นตัวเงินเป็นสิ่งของแต่เป็นความภาคภูมิใจ ว่าเราเป็นส่วนร่วมที่ทำให้เมืองดีขึ้นเพราะว่าในหลายประเทศเขาอาจจะไม่มี incentive ให้หรอก แต่บางทีก็ใช้วิธีแบบ ถ้าคุณไม่แยกคุณต้องเสียตังค์มากขึ้น เพราะตามหลัก พี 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 อ่ะ polluter pay อ่ะก็คือว่าตามหลัก polluter pay principle ใครทำมลพิษเยอะก็ต้องจ่ายตังค์เยอะ แต่ว่าถ้าเกิดอนาคตระบบเราเข้าเต็มที่แล้ว อาจจะมีคนบางกลุ่มที่ไม่ยอมแยก คุณก็อาจจะต้องจ่ายค่าเก็บขยะแพงขึ้นอาจจะต้องไปซื้อถังที่ไม่แยกเนี่ยราคาแพงขึ้นอะไรเงี้ยโอเค แต่ว่านั่นเป็น step ต่อไป ก็ขอบคุณที่พูดเรื่องนี้นะครับ เรื่องแรงจูงใจสุดท้ายก็คงต้องออกแบบแรงจูงใจให้เหมาะสมเพื่อกระตุ้นให้คนมาร่วมกระบวนการกับเราด้วยครับ กับผมนี่กับผมนะเอา
ค่ะขออนุญาตท่านผู้ว่ายืนตรงกลางนะคะเรียนเชิญน้องแอนนาแล้วก็ดึงภาพมาเพื่อเปิดตัวรถขยะไม่เทรวมของเรานะคะขออนุญาตท่านประจำจุดที่รถเลยนะคะ
ครับ ครับ ประจำจุดได้เลยนะครับ
ท่านผู้ว่าด้านซ้ายเลยค่ะท่านน้องแอนนาด้านห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม สอง
สอง หนึ่งขอเสียงปรบมือค่ะไม่เทรวมไม่เทรวม
หนึ่ง ไม่ เท รวมไม่เท รวมไม่เท
ไม่เท รวมนี่นี่นะคะ
รวม
เปิดตัวเรียบร้อยแล้วสำหรับรถขยะไม่เทรวมของเรานะคะ เขียวเรียบร้อยแล้วนะคะกทมก็จะไม่นำเศษขยะอาหารไปรวมประเภทอื่นนะคะเพราะว่าจะติดสติกเกอร์นี่นะคะโครงการไม่เทรวมขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ติดสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ จ้า
ค่ะ
เรียกว่าเป็นการเหมือนเจิมรถเลยนะครับเริ่มจะได้เปิดโครงการเริ่มต้นไม่เทรวมนะครับ เขตนำร่องสามเขตของกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ และท่านผู้ว่าจะได้มอบนะคะเป็นเอี้ยมสำหรับปฏิบัติหน้าที่นะคะโดยมีตัวแทนนะคะคือคุณพ่อสมชายเสืองามเอี่ยมคุณพ่อของน้องแอนนานะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำท้ายรถเก็บขนมูลฝอยที่จะได้นะคะเริ่มเปิดตัวโครงการและทำให้พี่น้องประชาชนทราบว่านะคะกทมไม่เทรวมสร้างความมั่นใจนะคะท่านแยกทิ้งขยะเศษอาหารแล้วกทมของเราไม่เทรวมค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
ใช่แล้ว ครับผม เฮ้ นะครับ น้องแอนนาก็ติดนะครับเสื้อให้พ่อเลยนะครับเพราะว่าดีใจนะครับเราจะมีการคัดแยกขยะนะครับลดภาระให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะใครจะโดนเทไม่เป็นไรแต่ขอให้มั่นใจว่ากทมไม่เทรวมอย่างแน่นอนปล่อยพลังสีเขียวของสิ่งแวดล้อมคุณแม่ของเราก็มาด้วยนะคะคุณแม่สมพรศรีบุญเรืองนะคะคุณแม่ของน้องแอนนานะคะ
ซึ่งทั้งคู่นะครับก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะสำนักงานเขตตลิ่งชันครับ
ใช่ค่ะวันนี้เป็นภาพของความร่วมมือนะคะซึ่งเราจะร่วมใจกันนะคะในการขับเคลื่อนต่อยอดความสำเร็จของการบริหารจัดการขยะและแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะคะขออนุญาตเจ้าหน้าที่ประจำรถเพื่อจะนำขยะเศษอาหารนี้แหละค่ะทิ้งในรถนะคะประเภทใหม่ที่มีการจัดสัดส่วนในการแยกขยะเศษอาหารนะคะให้พี่น้องสร้างความมั่นใจนะคะในเรื่องของการคัดแยกขยะทุกท่านคะขออนุญาตทุกท่านถามคำครั้งอีกทีค่ะไม่เท
ไม่เท รวม
รวมไม่เท
ไม่เท รวม
รวมไม่เท
ไม่เท รวมนี่นะครับการปฏิบัติหน้าที่ของกรุงเทพมหานครก็จะเป็นแบบนี้นะครับนำถุงขยะสีเขียวเศษอาหารนะครับไว้ที่รถแบบนี้
รวมสุดยอดมากนะคะ ไม่
ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เท
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
รวม เท
ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ
และอย่าลืมนะครับเริ่มจากของท่านเองเริ่มจากตัวท่านเองครับคัดแยก
ที่ใส่เสื้อสีสะท้อนแสงนะคะวันนี้เป็นอันนี้สะท้อนแสงนะคะในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะคะก็ต้องเป็นนี่ก็ต้องเป็นสัญญาณเตือนด้วยนะคนขับขี่ไปมา
ครับ ชุดจะเห็นว่าตอนนี้ชุดสีเขียวสะท้อนแสงอยู่เพราะนั้นสีสะท้อนแสงนี่แหละก็จะช่วยให้ที่ที่ที่ฝ่ายรักษาแต่ตอนนั้นก็ในอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะได้ทราบรายละเอียดการรวมถึง ขยะ วิธีใหม่ภาพแจกให้กับสองร้อยท่านนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็มาถึงแล้วคุณพ่อสมชายเสืองามเอี่ยมแล้วก็คุณแม่แดน สองพันยี่สิบสอง จะมาร่วมงานกับเรามาร่วมงานแล้วก็ยังมีเครือข่ายอินฟลูเอนเซอร์มากมายที่
รณรงค์กับทางกรุงเทพมหานครให้ทราบถึงประโยชน์ของการคัดแยก
กับวันนี้กับแฮชแท็กไม่เทรวมค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์ก็มาวันนี้นะคะเป็นตัวแทน
ครับ ใช่ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมกับทางกรุงเทพมหานคร
เศษท่านที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะท่านเดินทางมาของโครงการไม่เทรวมของเราให้ไปถึง
ครับ
ห้าสิบ เขตทั่วพื้นที่
เราต้องวางอัตราส่วนนะครับตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคือที่มีร้านอาหารเยอะๆ
ใช่ค่ะ
ในพื้นที่เขตนะครับเพื่อจะขยายผลในอนาคตจะขยายเป็นทั้งพื้นที่เขตเลยก็เรียกว่าขยายผลไป
อยู่ในขยะเศษอาหารนะคะแล้วก็จะถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์แบบไม่ใช้อากาศก็จะเกิดก๊าซมีเทนเป็นจำนวนยี่สิบห้าเท่าโหคุณเก่งมากๆใช่ของเราค่ะ
ใช่แล้วครับ ยี่สิบห้าเท่านะ อันตรายมากยี่สิบห้าเท่านะครับอันตราย ครับ เรียกว่าการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเนี่ยคือเอาหน้าที่อยู่กับการเก็บขยะเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเปิดถุงขยะก็ใส่ถุงขยะสีดำเนี่ยที่ที่ฝ่ายรักษาความสะอาดของกรุงเทพมหานครก็ลดขั้นตอนไปได้หนึ่ง
วันนี้นะคะทุกท่านเต็มใจนะคะที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ
เรียกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเริ่มต้นมานานแล้วแหละสำหรับการคัดแยกขยะช่องทางต่างๆกรุงเทพมหานครเรามีมานานแล้วสำหรับการคัดแยกขยะให้กับจะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่ากรุงเทพมหานครจะไม่เท
ค่ะมาบูธด้านนี้นะคะนอกจากโครงการ Zero Waste Drop Off Point และรถขนส่งเพื่อเกิดประโยชน์ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะในการธุรกิจรีไซเคิลอย่างยั่งยืนค่ะ
คุณน่าตกใจนะวงการธุรกิจรีไซเคิลที่ดาวรู้ไหมมูลค่า
เขาบินก็ได้กรุณามอบเครื่องกำจัดขยะให้กับกรุงเทพมหานครสามเครื่องเพื่อไปใช้ในพื้นที่สามเขตนำร่องด้วยค่ะ รวมค่ะคุณก๊อฟขาเขาบอกว่ารักแรกมันแยกยาก
ครับ
นี้เนี่ยพอมันแข็งตัวปุ๊บเนี่ยเป็นตัวอุดกั้นเลยเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นจากที่บ้านของเรานะคะท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครท่านเฉลิมพลโชตินุชิตนะคะเข้ามาที่ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ทางเพจ
อ่า
เฟซบุ๊ก กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์
ที่ทางกรุงเทพมหานครเตรียมไว้ได้เลยนะครับรวมถึงหากท่านมีหลอดท่านก็แยกหลอดใส่ภาชนะนะครับที่เราเตรียมไว้มีไม้เสียบลูกชิ้นนะครับท่านก็แยกไว้หากน้ำอย่าน้ำก็ถือว่าเป็นเศษอาหารเหมือนกันแต่ว่าท่านอย่าไปเทใส่ถังสีเขียวท่านมาแยกน้ำที่จุดที่เรากำหนดไว้มันก็ทำให้ขยะไม่มีน้ำหนักนะครับแล้วก็เบาขึ้นไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องฝ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดที่นะครับต้องมาคัดแยกขยะที่มีน้ำหนักๆด้วยเพราะนั้นเอาน้ำท่านก็แยกด้วยนะครับทิ้งเฉพาะเศษอาหารใส่
ใช่ค่ะ
ถังขยะสีเขียว
ใช่ค่ะ เพราะบอกว่าอย่างเศษอาหารเนี่ยบางทีน้ำจากเศษอาหารที่เราคิดว่าเอ๊ะไม่เป็นไรหรอกทิ้งใส่ท่อระบายน้ำแต่ท่านเชื่อไหมคะว่าคราบไขมันที่มันอยู่ในเศษอาหารเนี่ยพอนานๆไปมันก็จะจับเป็นก้อน
อ่า จะ ครับ โอ้โห
นะคะจับเป็นก้อนใหญ่ๆเลย
ครับ
เพราะเวลาน้ำฝนตกมาเนี่ยน้ำฝนตกมาเยอะๆเนี่ยไอ้ไขมันเหล่านี้แหละค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดการอุดตันอุดกั้นทางระบายน้ำ
ครับ อันนี้เรื่องจริงเลยผมเคยอยู่สำนักงานเขตมานะครับ
เรื่องจริงค่ะ ค่ะคุณพี่คะอยากให้คุณพี่ฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านที่รับชมอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการคัดแยกขยะโดยเฉพาะขยะเศษอาหารค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันนะครับ แล้วก็แยกกันแยกกันทุกครั้งที่ที่เรามีการใช้เรามีขยะขึ้นแค่แยกแค่นานๆแยกทีก็ดีครับแยกทุกครั้งที่ที่เราเราสร้างขยะขึ้นมันจะง่าย แล้วก็จัดเก็บง่ายในส่วนที่มันจะพร้อมที่จะเน่าสลาย มันก็จะไม่มันก็จะไม่เหม็นรวมกับตรงที่ถังขยะรีไซเคิลได้ ช่วยกันเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับเรียกว่าเริ่มต้นได้ที่ตัวเรานะเริ่มต้นจากตัวเราก่อนเลยทันทีที่เขาจะสื่อสารตรงนี้แหละว่าเราเริ่มต้นจากตัวอย่างในทุกงานนะครับที่ทางกรุงเทพมหานครจัดจะเห็นว่ามีการตั้งถังขยะสีต่างๆเพื่อที่ให้คน
นะแต่ขอให้มั่นใจว่ากทมไม่เทรวมนะคะ
ครับ อ่าครับขอ ขอกราบเรียนเชิญนะครับทางหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดของทั้งสามสำนักงานเขตนะครับที่พิธีกรด้วยนะครับกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ
เชิญครับหัวหน้าฝ่ายครับเชิญท่านหัวหน้าฝ่ายครับตรงนี้เลยครับสามเขตนะครับ ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสอง
พันยี่สิบสองนะคะ
วันนี้ก็มารวมตัวกันเพื่อจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์สื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ช่วยทางคุณคำเอี่ยมเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าจะช่วยกรุงเทพมหานครในเรื่องของขยะนะครับลดปริมาณขยะนะครับแล้วก็รณรงค์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้านขยะเนี่ยให้กับทางกรุงเทพ
จริงก็มีโอกาสเข้าร่วมกับทีมที่เขาทำงานเรื่องนี้แล้วก็ประชุมกันมาหลายเดือนแล้วก็ดีใจที่เห็นไอเดียที่ทุกคนออกมาเป็นความเป็นจริงแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นคณะทำงานที่ทำงานกันรวดเร็วมาก แล้วแน่นอนเรื่องปัญหาเรื่องขยะบ้านเราเนี่ยมันต้องแก้ไขเรื่องนี้เยอะแต่ว่านี่เป็นเป็นสิ่งที่จุดเริ่มต้นที่ชัดเจนมากๆแล้วเรามีแผนต่อไปชัดเจนว่าจะขยายต่อไปยังไงครับผมก็อย่างนั้นเราแก้ที่ความเชื่อก่อนความเชื่อที่มีมานานว่าแยกไปก็เท่านั้นแยกไปก็เทรวมอยู่ดีนี่เลยพูดกันตรงๆเลยว่าไม่เทรวมแล้วหวังว่าประโยคนี้มันจะกระจายไป ในในความคิดคนแล้วก็จะสร้างความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมเพราะความเชื่อที่คนเองครับ
ครับอีกหนึ่งคำถามครับดูแล้วทั่วโลกนะครับวันนี้ดีใจนะครับที่กรุงเทพมหานครจะเริ่มนะครับพัฒนาแล้วในเรื่องของทางสิ่งแวดล้อมเรื่องของขยะในวันนี้ยืนเทียบเท่ากับหลายประเทศทั่วโลกแล้วนะครับ
ก็ดีใจครับแต่แน่นอนยังไม่เทียบเท่าครับเราเราเราเริ่มตรงนี้แล้วเราก็เอ่อขยายจากพื้นที่นำร่องก่อนนะครับแล้วก็ไปให้ทั่วกทมแล้วหวังว่าโมเดลพอเราเรียนรู้ที่กทมก็จะไปทั่วทั่วประเทศได้นะครับผมแล้วก็เอ่อบ้านเราเนี่ยจริงๆก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ปล่อยขยะพลาสติกลงทะเลเยอะที่สุดนะครับถ้าเราแก้เรื่องนี้ได้เราไม่ใช่ช่วยแค่ประเทศเราเราช่วยชาวโลกด้วยนะครับเพราะขยะที่เราปล่อยลงทะเลเนี่ยมันไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับผมและประเทศไทยจริงๆต้องมีความรับผิดชอบเรื่องนี้มากกว่านี้ครับ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นก้าวแรกเราเริ่มนะครับเริ่มก้าวสำคัญแล้วนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะอีกหนึ่งคำถามสุดท้าย นะคะคุณสิงห์คะ
มี สองหนึ่งคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ
พอคุณสิงห์มาเราอยากจะคุยกับคุณสิงห์นานๆเลย อยากให้คุณสิงห์เนี่ยบอกกับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะท่านที่รับชมผ่านทางช่องทางต่างๆนะคะ เพื่อจะมีส่วนร่วมในโครงการไม่เทรวมของกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับโครงการไม่เทรวมนะครับเราอยากให้คนที่อยู่ในพื้นที่นำร่องก่อนนะครับในในสามเขตนำร่องสามเส้นทางนำร่องเริ่มต้นเรียนรู้การแยกขยะง่ายๆนะครับด้วยการแยกเศษอาหารออกจากขยะทั่วไปจะเป็นขยะแห้งก็ได้ขยะรีไซเคิลก็ได้ขอให้เอ่อเศษอาหารเนี่ยไม่ปนกับขยะที่เหลือแล้วชีวิตของคนจัดการเรื่องขยะไม่ว่าจะเป็นที่คนที่เป็นพนักงานเก็บหรือเป็นคนทำรีไซเคิลหรือโรงงานต่างๆจะมีชีวิตที่ง่ายขึ้นมากขอให้ขยะไม่ปนกับเศษอาหารก็พอแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นแต่ถ้าคุณอยากไปไกลมากกว่านี้อีกในการแยกขยะเนี่ยมีข้อมูลออนไลน์เยอะมากนะครับส่วนทุกคนที่เหลือในกทมนะครับผมถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้อยู่ในพื้นที่นำร่องเนี่ยเราอยากให้รออีกแป๊บนึงเดี๋ยวจะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อยากให้โครงการดีๆนี้สามารถสุดท้ายเข้าถึงทุกคนที่อยู่ในกทมได้
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ซึ่งก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่สำคัญด้วยนะคะ โอ้โห หลายท่านมากเลยนะคะเยี่ยมชมตามบูธต่างๆ
อ่ะเดี๋ยวก็ดูนิดนึงครับมาเยอะมากนะครับวันนี้
นอกจากมีน้องนางงามแล้วนะคะเว็บของกรุงเทพมหานคร มาอย่างต่อเนื่องก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศบริเวณโดยรอบนะคะ และท่านไหนที่รับชมผ่านทาง Facebook กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ หรือมีส่วนร่วมในการแยกขยะเศษอาหารที่บ้านนะคะ อย่าลืมขยะเศษอาหารเราใส่ถุงสี
สีเขียวครับ
ค่ะ แล้ววันนี้กรุงเทพมหานครมีโครงการไม่เทรวมนำร่องใน สาม พื้นที่เขตได้แก่
เขตปทุมวันที่เรายืน
เราได้เริ่มต้นในการแยกขยะเศษอาหารที่บ้าน แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ของเราในการจัดเก็บไปกำจัดอย่างถูกวิธี อย่าลืมส่งภาพสวยๆมาอวดกันทาง Facebook กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ติดแฮชแท็กมีโครงการไม่เทรวมค่ะ
จาก
เพื่อสร้างความมั่นใจไม่เทขยะรวมกันนะคะ
ครับเรียกว่าเป็นที่พูด
ขยะประเภทต่างๆให้กับกรุงเทพมหานครมาอย่างต่อเนื่องต้องกราบขอบคุณค่ะ
ในตอนนี้เราก็กำลังนะครับสัมภาษณ์นะครับผู้สนับสนุนต่างๆมาร่วมงานกับทางกรุงเทพมหานครมาสนับสนุนกรุงเทพมหานครให้ได้รับทราบนะครับพี่น้องประชาชน
หลักๆที่เราไปส่งเสริมนะครับมีประชาชนมีผู้ประกอบการมีร้านค้าต่างๆนะครับเราได้เข้าไปส่งเสริมและให้คำแนะนำนะครับไปแจกเป็นถุงเพื่อคัดแยกเศษอาหารให้นะครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีครับเราผมได้เลือกทิศทาง บริเวณรองเมืองนะครับขอบคุณครับ
อ่าครับผมจำผิดกับสามพื้นที่นะสามเขตนะครับแต่จำผิดไป
นี่คือเขตปทุมวันนะคะตอกย้ำความมั่นใจต่อไปค่ะ
จ้ะ
เป็นเขตพญาไทหนึ่งในสามเส้นทางนำร่องนะคะ
อ่าเขตพญาไทครับ
ขออนุญาตนะคะคุณหัวหน้าฝ่ายตอกย้ำให้กับพี่น้องประชาชนให้เกิดความเชื่อมั่นว่าวันนี้กรุงเทพมหานครไม่เทรวมค่ะ
จ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อามีนะสิงสาหัสนะคะหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดสำนักงานเขตพญาไทนะคะในส่วนของสำนักงานเขตพญาไทเราได้มีการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่นำร่องทั้งหมดสามพื้นที่นะคะพื้นที่ที่หนึ่งบริเวณซอยพหลโยธินหกนะคะแล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะคะพื้นที่ที่สองบริเวณซอยพหลโยธินเจ็ดแล้วก็อารีสี่เหนือนะคะแล้วก็อยู่รอบๆบริเวณใกล้เคียงพื้นที่ที่สามจะเป็นโซนอินธรรมระหนึ่งและสามนะคะในส่วนของพื้นที่นำร่องเราได้มีการประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับ จ้ะ ครับ
ทาง Facebook แฟนเพจนะคะแล้วก็แบบเคาะประตูบ้านนะคะไปทำความเข้าใจไปสอนการวิธีการคัดแยกขยะให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นำร่องของเรานะคะเราจะไม่เทรวมนะคะไม่เทรวมและไม่เทรวมโดยประชาชนก็จะไม่เทรวมด้วยนะคะประชาชนจะต้องคัดแยกขยะเศษอาหารให้เราและเราก็จะเอาขยะเศษอาหารนั้นทิ้งกับรถนำร่องของเรานะคะท้ายรถอาจห้าตันจะมีถังขยะประมาณ แปดสิบ ลิตรอยู่ตรงนั้นแล้วก็เราก็จะมีรถที่เปิดข้างนะคะสำหรับคอย support ก็คอยวิ่งให้บริการสำหรับที่ตรงจุดไหนที่ มีปริมาณขยะมากเราก็จะเราก็จะไป support ตรงนั้นนะคะในส่วนของสำนักงานเขตพญาไทนะคะก็ยินดีนะคะที่จะ ปฏิบัติตามโครงการนี้นะคะตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขอบคุณค่ะ
หนองแขมนะคะขออนุญาตนะคะท่านหัวหน้าฝ่ายตอกย้ำความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนว่าในเขตหนองแขมของเราซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่องนะคะจะดำเนินโครงการไม่เทรวมค่ะ
สวัสดีค่ะบุญสิริใจกว้างนะคะหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะสำนักเขตหนองแขมค่ะในส่วนของสำนักเขตหนองแขมนะคะจะดำเนินการตามเขตนำร่องซึ่งพื้นที่ที่สำนักเขตหนองแขมเริ่มเนี่ยจะแตกต่างจากทางทั้งสองเขตนะคะเพราะว่าเราจะเริ่มในถนนสายหลักก็คือถนนเพชรเกษมทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกระยะทางประมาณรวมกันประมาณสิบกิโลเมตรซึ่งเราเนี่ยจะใช้วิธีการนำรถแยกขยะเศษอาหารต่างหากเลยหนึ่งคันเป็นรถเปิดทางขนาดสามบาทเพื่อดำเนินการจัดเก็บขยะเศษอาหารออกจากขยะประเภทอื่นๆนะคะซึ่งทางสำนักเขตหนองแขมก็ได้ลงประชาสัมพันธ์แล้วก็ ขอความร่วมมือแล้วก็อีกทั้งเราได้รับความสนับสนุนจากทางสำนักสิ่งแวดล้อมเพื่อไปให้ความรู้กับทางประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นด้วยนะคะแล้วก็เราก็สามารถที่จะดำเนินการณขณะนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามที่เราเริ่มดำเนินการไปแล้วเนี่ยเราก็น้ำหนักขยะเศษอาหารที่เราจัดเก็บได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมต่อวันเฉลี่ยนะคะก็หวังว่าเราจะสามารถร่วมมือกันแล้วก็ คัดแยกขยะเศษอาหารให้เกิดผล เป็นรูปธรรมให้ได้มากที่สุดค่ะสำนักเขตหนองแขมยินดีแล้วก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็พร้อมที่จะ สนับสนุนโครงการนี้ให้ไปสำเร็จได้ด้วยดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งความเชื่อมั่นนะคะที่วันนี้ยืนยันว่าสามเขตพื้นที่นำร่องของเราคือเขตปทุมวันเขตพญาไทแล้วก็เขตหนองแขมวันนี้เราพร้อมแล้วนะคะที่จะดำเนินโครงการไม่เทรวมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีของกรุงเทพมหานครและประโยชน์ในการบริหารจัดการขยะให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนค่ะ
เข้าถึงได้มากขึ้น เริ่มเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้น ซึ่งผมรู้สึกว่านี่คือก้าวเล็กๆที่สำคัญมากๆในการจะเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดขึ้นในภาคใหญ่ในอนาคตครับ
อยากให้น้องอัดนะคะสื่อสารกับคุณผู้ชมนะคะทางบ้านที่รับชมผ่านทางช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะในโครงการกรุงเทพของเรานะคะก็คือไม่เทรวมค่ะ
จ้ะ ครับ ก็จริงๆก็อยากฝาก โครงการนี้นะครับไม่เทรวมจริงๆก็คือมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถเริ่มต้นช่วยกันได้แล้วก็จริงๆตอนนี้ผมว่าในภาคของกทมเองก็พยายามที่จะ ผลักดันเรื่องนี้ให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิต แล้วก็แคร์เรื่องสิ่งแวดล้อมได้ง่ายขึ้น ซึ่งผมว่ายังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะฮะก็โครงการนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ดีมากๆ แล้วก็อยากให้ประสบความสำเร็จครับผม
ค่ะงั้นขอให้น้องแอดนะคะตอบย้ำกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสามคำไม่เทรวมสามครั้งพร้อมนะคะหนึ่งสองสามไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมขอบพระคุณค่ะ
ครับ ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวมครับขอบคุณครับขอบคุณคุณแอดอัธวัฒน์มากเลยครับขอบคุณครับผม
นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์รักสิ่ง
ทำน้ำอินทรีย์ชีวภาพน้ำ อี เอ็ม เนี่ยเรามีวิธีบอกด้วยครับท่านทำได้ที่บ้านของท่านเลยหมักทำปุ๋ยหมักหรือว่าทำน้ำอินทรีย์ชีวภาพได้พื้นที่ในกรุงเทพมหานครนะครับสิ่งแวดล้อมของกรุงเทพมหานครก็จะดีขึ้นเมืองของเราก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ก๊าซเรือนกระจกก็ดีนะครับสิ่งแวดล้อมดีของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยที่จะทำให้เมืองของเราดีขึ้นในด้านต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการลดมลภาวะลดก๊าซเรือนกระจกในการด้วยการคัดแยกขยะเศษอาหารเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในขึ้นด้วยครับ
ใช่ค่ะบริเวณด้านหน้านะคะตั้งแต่ทางเข้าศูนย์อาหารเนี่ยท่านก็จะเห็นว่ามีจุดที่เรียกว่าเป็นจุดคัดแยกขยะ
ครับ
นะคะซึ่งในทุกการจัดกิจกรรมของกรุงเทพมหานครนับจากนี้เนี่ยท่านก็จะเห็นจุด
นั่นคือขยะอันตรายนะครับก็ทิ้งพวกหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับหลอดไฟต่างๆกระป๋องที่มีสเปรย์ต่างๆนะครับนั่นก็คือขยะอันตรายส่วนสีแดงก็คือขยะต่างๆเนี่ยก็คือขยะติดเชื้อนะครับถังขยะสีแดงเราจะมีนอกเหนือกว่านี้อีกเพราะนั้นมีถังขยะหลายสีเรามาเริ่มต้นในการคัดแยกขยะตั้งแต่วันนี้นะครับกับทางกรุงเทพมหานครและวันนี้โครงการไม่เทรวมของเราบ้านเรือนคัดแยกเศษอาหารออกจากขยะทั่วไปใส่ถุงสีเขียวขยะทั่วไปใส่ถุงสีดำครับ
ค่ะทุกทุกท่านในเรื่องของการไม่เทรวมค่ะ
ใช่แล้วครับเราก็จะมีการอธิบายในความสำคัญของต้นแบบที่เราเริ่มต้นเป็นจุดสเกลนะครับเป็นสเกลเล็กๆและขยายผลต่อ
ร่องที่เขตดินแดงแล้วมีการติดแถบนะคะสะท้อนแสงด้วยเวลาคุณพี่ออกปฏิบัติงานในช่วงกลางคืนช่วงเช้ามืดเนี่ยตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยด้วยเห็นไหม
อ๋อ ครับ ให้สร้างความปลอดภัยกับพี่น้องฝ่ายรักษาความสะอาดของกรุงเทพมหานครได้ด้วยครับ
ใช่ค่ะชุดนี้นะคะ เรียกว่าสวมใส่ง่ายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช่วยกันน้ำด้วยและที่สำคัญมากกว่าคือต้องบอกว่าเป็นชุดรักสิ่งแวดล้อมก็ว่าได้เพราะว่าทำจากขวดน้ำพลาสติกสี่สิบสองขวด
จ้ะ กันน้ำด้วย ครับ สี่สิบสองขวดได้หนึ่งชุดนี้โอ้โห
ปกติคุณทานน้ำวันละกี่ขวด
ทานน้ำวันละสองลิตรประมาณสองขวดใหญ่
แล้วกว่าจะได้หนึ่งชุดคุณต้องทานน้ำกี่ขวด
สี่สิบสองขวดเหรอ
สี่สิบสองขวด
โอ้ยผมขยายไปสู่ทั้งทุกเขตนะครับแล้วก็ขยายไปทั้งห้าเขตของกรุงเทพมหานครด้วยครับ
แต่เนี่ยค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังแยกขยะเศษอาหารเพลินเลยเศษอาหารวันนี้ไปไหนเนี่ยนะคะไปไหนมาไหนเจอกันทักทายนอกจากคำว่าสวัสดีแล้วยังมีคำทักทายคำใหม่นั่นก็คือ
ไม่เทรวม
ที่ใส่ถุงสีเขียวเพื่อเราเจ้าหน้าที่กทมมาจัดเก็บแล้วก็มั่นใจได้ว่ากทมของเราไม่เทรวมค่ะ
ในอีกสักครู่นี้เราจะได้รับทราบว่าไม่เทรวมมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับทาง
แล้วก็แขวงคลองหนึ่งนะคะ ส่วนเขตพญาไทจะอยู่ที่ซอยพหลโยธินนะคะสอง สี่และหกตลอดทั้งซอย ซอยอารีสี่เหนือ ซอยพหลโยธินเจ็ด ซอยพหลโยธินเก้านะคะ
เมื่อกี้ก็มีนะครับทางท่านหัวหน้าสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าโครงการดีๆของเราของกรุงเทพมหานครเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
น้องๆนะคะ
ไม่เทรวมไม่เทรวมไม่เทรวม
ขอสามครั้งนะคะพร้อมกันสามครั้งค่ะ ไม่เทรวม
ไม่เทรวมไม่เทรวมนะครับ เราเริ่มต้นกันแล้วตั้งแต่วันนี้ครับสี่กันยายน